เมื่อผมได้ผลไม้ลับใน Grow a Garden จะเป็นยังไงไปดู เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันไม่ได้อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยมีอย่างงี้ด้วยเหรอ แล้วผลมันคือแบบเรืองแสงด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองปลูกดูนะครับ ไป เฮ้ยมันเริ่มโตมานิดนึงแล้วรูปร่างมันก็ประหลาดนะครับ เฮ้ย ต้นอะไรวะ มันแปลกๆอ่ะ อัปเดตใหม่หรือเปล่า หรือว่าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่ามันคือต้นอะไร มันดูแปลกมากวายวาย โอ้แม่งโคตรยาวเลย โอ้มันยาวขึ้นนะครับคนดูเฮ้ยถ้ามันจะใหญ่กว่านี้มันจะเป็นยังไงวะ เดี๋ยวผมรอให้มันใหญ่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันนะ อุ้ยตอนนี้มันโตเต็มที่แล้วนะครับ เราสามารถเก็บได้แล้วนะ คือถ้าอยากให้ผมเก็บเนี่ยขอคนละ1ไลค์หน่อยนะครับ ไปเร็วไปเร็ว3 2 1 กดไลค์เร็ว มาครับทุกคนผมจะเก็บแล้วนะ1 2 3อุ้ยเราจะลองไปขายดูนะครับ ว่ามันจะได้กี่แสนล้านนะ พอดีผมเป็นลูกเศรษฐีนะครับ